งานดีแบบแรกก็คืองานดีที่มันเป็นงานในฝัน นะกับงานดีที่เป็นงานที่โลกเขาว่าไว้
เราควรมีทักษะอะไรบ้างคะที่ เพื่อจะเตรียมตัวที่เราจะมีงานที่ดีในอนาคต
แรงบันดาลใจของแต่ละคน มันจึงไม่เหมือนกันหาให้เจอแล้วเอาแรงบันดาลใจนั้นเป็นตัวตั้งแล้วเราก็ไปตามแรงบันดาลใจของเรา และแรงบันดาลใจจะเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยไม่เคยตายตัว
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ KPAOS Talk ค่ะ รายการที่จะพาทุกคนมาฟังเรื่องราวดีๆ มุมมองน่ารักน่ารักจากคนในโรงเรียนเดียวกันค่ะ และวันนี้นะคะเราอยู่กับหัวข้อที่ว่าทำอย่างไรถึงจะได้ทำงานที่ดี มีรายได้มั่นคงในอนาคต และเราอยู่กับแขกรับเชิญคนเดิม คนดีคนเดิมของเรานะคะ อาจารย์วัลลภค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับผม
ค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่างานดีกับรายได้ดีในยุคนี้หมายถึงอะไรได้บ้าง
งานดีกับรายได้ดีใช่ไหม <laughs> คำว่างานดีอันกลับไปใน EP ก่อนๆนะที่ครูเคยพูดว่างานมันก็จะมีอะไรนะงานที่อยากทำคืองานในฝันใช่ไหม
ค่ะ
งานที่ควรทำ
ในงานที่ต้อง
นะแล้วก็งานที่ต้องทำ ทีนี้ครับไอ้คำว่างานดีเนี่ย ถ้าเอาจริงๆเลยมันจะอยู่ในกลุ่มที่หนึ่งคืองานที่เราอยากทำถ้างานที่เราอยากทำ สำหรับเราคือดีละ เพราะมันตรงกับความฝันของเราไง ใช่ไหมงานในฝันมันก็คืองานที่เราอยากทำที่ไอ้งานที่เราอยากทำตรงนี้ มันจะตอบโจทย์ว่าเงินดีด้วยหรือเปล่า นี่แหละ ถ้ามันตอบโจทย์พอดีเลยงานในฝันด้วยแล้วเงินก็ดีด้วย มันก็คือนะผสมผสานกันมันจึงเป็นงานดีและ รายได้ดีเงินดี นะครับ ถ้าอย่างนี้ครับครูคิดว่ามันจะจบเลยไม่มีปัญหาเลยทีนี้ปัญหามันไปอยู่กับคนที่งานดี ของคนที่ อยู่ในกลุ่มที่ว่าอยากทำนะแล้วมันเป็นงานดีของเขานะแต่เงินมันไม่ดีมันไม่ตอบโจทย์ อย่างนั้นทำยังไง เห็นไหมครับมันจึงจำเป็นจะต้องมีการสร้างนิยามของคำว่างานดีเนี่ยให้กับคนที่อยู่ในกลุ่มที่2อ่ะนะเพิ่มขึ้นนะแต่ถ้าเป็นกลุ่มแรกนะครับงานดีเงินดีเนี่ยโอ้มันแมทช์กันพอดีเลยอย่างนี้โอเคมันไปด้วยกัน นะครับ ทีนี้ เราถามว่า ไอ้คำว่างานดีในความหมายกว้างๆที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของเมื่อกี้ที่ครูพูด มันควรจะดูตรงไหน คือเอาเทรนด์ของโลกมาวางเลย เทรนด์ของโลกเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็จะฮิตกันนะโลกศตวรรษที่21คือปีคศ 2000 ขึ้นมาเราก็เรียกศตวรรษที่21แล้ว นะครับแล้วก็เรามาถึงเท่าไหร่แล้วล่ะ 2525 ซึ่ง25 ปีของ ศตวรรษที่21เรามา1ใน4แล้วนะทีนี้1ใน4ของศตวรรษที่21เนี่ย ถ้าไปเปิดดูเลยนะครับไปเปิดดูในเว็บไซต์ไหนก็ได้เขาก็จะพูดถึงเลยนะ พิมพ์เข้าไปเลยว่างานที่เหมาะกับศตวรรษที่ 21 มันจะขึ้นมาเต็มไปหมด แล้วมันก็จะมีการพูดถึงงานอย่างนั้นงานอย่างนี้เต็มไปหมดเลยถ้าพูดกันตรงๆเลยโดยสรุปนะครับไปเปิดกี่เว็บไซต์ก็แล้วแต่สรุปออกมามันก็จะพูดถึงเรื่องของการที่งานนั้นจำเป็นจะต้องอยู่ในกลุ่มที่มันเป็นกลุ่มเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นคำว่างานดีในสายงานที่ ชาวโลกเขามองกัน มันก็ต้องเป็นงานที่มันตอบโจทย์กับเทคโนโลยีนะครับและเป็นเทคโนโลยีในกลุ่ม AI ด้วยนะครับ งานกลุ่มนี้คนที่ไม่ได้ชอบมันอาจจะไม่ใช่งานในฝัน แต่มันกลายเป็นงานที่ต้องทำซะแล้ว เห็นไหมฮะดังนั้นคำว่างานดีสำหรับคนที่ฝันจะเป็นสิ่งต่างๆที่ไม่เกี่ยวกับเทคโนโลยีเนี่ย อันนั้นน่ะมันจะดี ไม่ 100% แล้วสำหรับการใช้ชีวิตในโลกยุคปัจจุบันมันจึงต้องเอาความเป็นงานที่มันเป็นภาพรวมของโลกเราเนี่ยไปผสมกับงานในฝัน
ค่ะ
มันถึงจะเรียกว่างานดีสำหรับคนในเจเนอเรชันนี้นะทีนี้งานดีแบบนี้เนี่ยถ้ามันจะต้องเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้เนี่ย ถ้าแบ่งง่ายๆนะครับอันนี้แบ่งแบบให้เราเห็นเป็นภาพง่ายๆเนี่ยสัก3กลุ่มแล้วกันงานกลุ่มที่1เนี่ยก็คืองานกลุ่มทางด้านสุขภาพ งานทางด้านสุขภาพเนี่ยคนไหนก็ตามที่สนใจทางด้านของวิทยาศาสตร์สุขภาพไม่ว่าจะเป็นสายสุขภาพ6ปีในมหาวิทยาลัย แพทย์เภสัชทันตะนะหรืองานทางด้านสุขภาพ4ปีเช่นเทคนิคการแพทย์กายภาพบำบัดอะไรล่ะโภชนวิทยา พยาบาลศาสตร์นะฮะ กลุ่มนี้ครับเป็นกลุ่มที่ยังตอบโจทย์อยู่มากนะครับแต่ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม6ปีหรือกลุ่ม4ปีในสายสุขภาพเนี่ยนะครับทั้งหมดตรงนี้เนี่ยก็ยังต้องเข้าผสมผสานกับความเป็นเทคโนโลยี ผสมผสานกับ AI ถึงจะเรียกว่างานที่ดี ทางด้านสุขภาพนะครับต่อมาครับงานทางด้านของเทรนด์ที่เกี่ยวกับเรื่องของ การผลิตปัจจัย4นะครับก็คือถ้าพูดตรงๆเลยมันมาจากสายเกษตรนั่นแหละ เป็นงานที่อันนี้ครูก็ไม่ค่อยเข้าใจเนอะว่าทำไมโรงเรียนจำนวนมากเลยไม่ค่อยเน้นนะครับซึ่งจริงๆครูสำหรับครูเนี่ยครูเห็นปัญหามันเยอะมากเลย คือ เราเนี่ย พยายามจะเคลมว่าเราเป็นประเทศเกษตรกรรมที่มีความเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ แต่พอลงไปจริงๆในพื้นที่เนี่ยอู่ข้าวอู่น้ำของเราเราไม่เคยลงไปดูแลมันในเชิงของนวัตกรรม ซึ่งถ้าเราไม่ลงไปจัดการกับมันตรงนี้แน่นอนครับการผลิตอาหารในวันข้างหน้าเนี่ยมันมีปัญหาแน่ๆเพราะฉะนั้นครับในส่วนของงานที่มันเป็นงานที่ถือว่าเป็นงานดีในวันข้างหน้าเนี่ยนะครับ ในภาพรวมของโลกเนี่ยก็คืองานทางด้านของความเข้มแข็งความมั่นคงทางอาหาร อันนี้จะอยู่ใน SDG ด้วยนะ
ค่ะ
อยู่ใน SDG Sustainable Development Goals นะเป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืนของโลกเนี่ยจะมีการพูดถึงความมั่นคงทางอาหาร ซึ่งงานตรงนี้มีมาเป็นเทรนด์เลยนะครับและงานตรงนี้มันใช้วิทยาศาสตร์ทั้งหมดเลย นะครับเกษตรไม่ใช่ว่าเป็นงานปลูกเพาะปลูกแบบ รุ่นสวนไรนาแบบเดิมๆแต่ว่ามันจะต้องทำแบบมีองค์ความรู้ เพราะฉะนั้นคำว่างานดีในกลุ่มนี้ คือการเอาเทคโนโลยีผสมผสานกับงานการเกษตร นี่เป็นกลุ่มที่2นะเมื่อกี้กลุ่มหนึ่งคือกลุ่มอะไรล่ะกลุ่ม ทางด้านของสุขภาพนะกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มของอาหารอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ กลุ่มที่3อันนี้ก็คือเป็นกลุ่มภาพรวมทั้งหมดเลยก็คือกลุ่มของเรื่องของเทคโนโลยีทั้งหลายนะกลุ่ม text กลุ่มข้อมูลต่างๆซึ่งตรงส่วนนี้ครับมันจะแบ่งเป็น3ตัวย่อยๆนะฮะกลุ่มที่3ใหญ่มี3ตัวย่อยได้แก่กลุ่มแรกคือกลุ่มเกี่ยวกับเรื่องของฐานข้อมูล งานดีที่ว่าเนี่ยคืองานของใครก็ได้ที่มีความรู้ความสามารถในการจัดการกับข้อมูล เขาเรียกว่า Data Science DS นะฮะเราจะเรียกกลุ่มนี้ว่านักวิเคราะห์ข้อมูลหรือ Data Scientist นะครับกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ถ้าพูดกันตรงๆเลยว่า ก็เป็นสายของทางด้านวิทยาการทางวิศวะอะไรแบบนี้ครับมันเข้ามาตอบโจทย์อยู่แล้วงานทางด้านสถิติอะไรแบบนี้นะฮะ คงเคยได้ยินนะบัญชีสแตทบัญชีสถิติอะไรอย่างเงี้ยนะฮะสถิติประกันภัยอะไรพวกอย่างเงี้ยมันอยู่ในกลุ่มนี้หมดนะอันนี้น่าสนใจมากนี่คือกลุ่มของ
ค่ะ
DS นะฮะต่อมากลุ่มของ AI อันนี้ชัดอันที่2ย่อยคือ AI กลุ่มของ AI ก็คือเป็นนวัตกรรมที่เป็นงานที่ถือว่าเป็นงานดี ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามีองค์ความรู้ด้าน AI เราเข้าไปจับกับทุกส่วนงานในโลกใบนี้ได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็งานกลุ่มที่3ย่อยมันก็คือกลุ่มของพวก IoT Internet of Things นะครับก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องผ่านเครื่องไม้เครื่องมือผ่านสมาร์ทโฟนผ่านสมาร์ท ทีวีผ่าน smart home ผ่านอะไรต่างๆอีกมากมายกลุ่มอย่างนี้ครับมันอยู่ในกลุ่มของนวัตกรรมที่ จะต้องมีขึ้นมาใหม่ๆนะกลุ่มนี้เป็นพวกสายวิศวะนี่แน่นอนอันนี้คืองานกลุ่มพวกนี้เป็นงานกลุ่มที่ดีในภาพใหญ่ๆของโลกนะ ตอบว่างานดีเป็นยังไงมันก็เลยเยอะไปหมดเห็นไหมฮะ
ค่ะ
สรุปครูพูดเยอะเดี๋ยวอาจจะงงงานดีแบบแรกก็คืองานดีที่มันเป็นงานในฝัน
อืม
นะ กับงานดีที่เป็นงานที่ โลกเขาว่าไว้ ซึ่งงานดีที่โลกเขาว่าไว้เมื่อกี้ครูก็บอกไปแล้วนะครับก็มี3กลุ่มใหญ่ก่อนก็คือกลุ่มสุขภาพกลุ่มงานเกษตรเรื่องอาหารเรื่องความมั่นคงทางอาหารแล้วก็กลุ่มพวกเทคโนโลยี นะและกลุ่มเทคโนโลยีก็ยังมี3ย่อย ใช่ไหม DS นะ
ค่ะ
AI IoT เนี่ยครับประมาณนี้ถึงจะเรียกว่างานดี
ค่ะ แล้วอาจารย์คิดว่าเราควรมีทักษะอะไรบ้างคะที่ เพื่อจะเตรียมตัวที่เราจะมีงานที่ดีในอนาคต เพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าโอกาสมันน้อยหรือว่าเริ่มช้าไป อาจารย์มีคำแนะนำเรื่องการพัฒนาตัวเองยังไงบ้างคะ
ตรงนี้มันดูไม่ยากเลยนะ ทักษะที่ควรจะต้องมีใช่ไหมทักษะที่ควรจะต้องมีอันดับแรกเลยเนี่ยนะครับคือเรามีกันอยู่แล้วคือทักษะที่เกี่ยวกับเรื่องของ digital skill นะพวกเราค่อนข้างจะมี digital skill ได้ดี
อืม
คือเราเป็น Gen Z ตอนปลาย
ค่ะ
ไม่ Gen Alpha นะสิ
Gen Z Gen Z
Gen Z ใช่ไหม Gen Z กลุ่ม Gen Z อ๋อนะ Gen Z กำลังจะไป Gen Alpha พวกกลุ่ม Gen Z Gen Alpha เนี่ยเติบโตมากับเทคโนโลยีกลุ่มดิจิตอลนะครับกลุ่มนี้เนี่ยจะไวต่อการเจอเทคโนโลยีที่แปลกใหม่ เราจะแก้ปัญหาอะไรที่มันอยู่ใน smart ต่างๆได้เร็ว ที่บ้านมีสมาร์ททีวีแต่อาจจะไม่ได้ค่อยได้ดูหรอก แต่ส่วนใหญ่คุณพ่อคุณแม่เราดูแล้วก็จะงงเคยไหมบางทีก็ไปกดปุ่มตรงรีโมทแล้วแบบไปพลาดแล้วมันไปกดโดนอะไรแล้วก็ตื่นเต้นอ่ะใช่ไหมเพราะว่าเขาจะคุ้นเคยกับการใช้รีโมทที่เปลี่ยน3579เข้าใจไหมช่อง3ช่อง5ช่อง7ช่อง9นะในอดีตซึ่งเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนเป็นอะไรล่ะช่อง3มันก็เรียกช่อง31ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่เขาก็ยังคุ้นเคยการเรียกช่อง3 ช่อง 5ช่อง7อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าอันนั้นมันเป็นยุคของ
ช่องห้าเจ็ด
generation ที่เป็นพวกกลุ่ม Gen X นะครับแต่ทีนี้พอเวลาที่เทคโนโลยีมันมาใหม่ๆเนี่ยนะเขาจะตื่นตัวเขาทำไม่ทันไง เขาไม่ทันเพราะฉะนั้นทักษะตรงส่วนตรงนี้ครูคิดว่าพวกเรามีพร้อมนะครับทักษะแรกก็เลยไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่แต่ก็ต้องพัฒนา เพราะอย่าลืมว่าเทคโนโลยีมันมาเร็ว แล้วเด็กที่เกิดใหม่เนี่ยนะฮะในปี68เขาเรียกอะไรนะ
อัลฟาหรือเบต้า
Gen Beta นะ Gen Beta ไอ้พวก Gen Beta ตรงนี้เขาเกิดมากับ AI แล้ว เดี๋ยวคอยดูนะพอเขาสักประมาณกระตอกกระแตสัก2 ขวบ3 ขวบนี่เขาอยู่กับ AI แล้ว พอเขาอยู่กับ AI แต่พวกเราอยู่กับอะไรเราไม่ได้ AI นะ
เรา
เขาก็จะล้ำกว่าเรา
ค่ะ
เขาก็จะล้ำกว่ารุ่นเราพอเขาล้ำกว่ารุ่นเราเนี่ย skill ต่างๆเหล่านี้เราจะปล่อยให้เราล้าไปกว่าล้าสมัยไปกว่ารุ่นเขาไม่ได้ไม่งั้นเราตามก็ไม่ทันเราจึงจำเป็นต้องเขาเรียกว่า up skill นะมันจะมีคำใช้กันอยู่ up skill แต่อย่างพวกครูต้อง re skill re เลยสร้างใหม่เลยนะ re skill คือสร้างทักษะขึ้นมาใหม่ซึ่งมันยากแต่คนที่ up skill เนี่ยคือของเดิมมีเป็นพื้นฐานเราจะต้อง up สิ่งนี้ครับคือ skill ที่ต้องมีก่อนคือ digital skill อันนี้มันหนีไม่พ้นต่อมา skill อันที่2อันนี้ครูก็คิดว่า generation ของคนรุ่นเรานะฮะ Gen Z Gen Alpha แล้วก็ Gen Beta ที่กำลังมาเนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบอยู่แล้วคือทักษะเรื่องการใช้ภาษา ภาษาอังกฤษภาษาจีนกลางสำหรับบ้านเราก็คงต้องจีนกลางก็จำเป็นนะครับภาษาอังกฤษมันจำเป็นมากอยู่แล้ว
ค่ะ
generation ครูเนี่ยคนพูดภาษาอังกฤษได้น้อยมาก เพราะว่ามันก็คือเรียนภาษาอังกฤษแบบ เรียนให้รู้ ใช้งานได้ แต่ไม่เน้นสื่อสาร นะมันก็ยังมีคนพูดไม่ได้เยอะใน generation ครูหรือว่าคนที่รุ่นเก่าไปกว่านี้ต่อให้ไปในเมืองนอกกลับมาไม่ใช่ว่าจะพูดคล่องนะ มันสื่อสารได้แต่มันไม่สามารถสื่อสารแบบเด็กรุ่นใหม่อ่ะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ครูเจอนักเรียนที่จบป.6 อย่างเงี้ย จบ English Program มาโอ้ไม่ธรรมดาเลยเวลา Presentation ด้วยภาษาต่างประเทศอย่างเงี้ยฮะเราจะชื่นชมเลยว่า skill เขาดีแต่ว่ามันได้ไม่ทุกคนไง ทักษะของการใช้ภาษาต่างประเทศมันต้องอยู่ในทักษะที่ต้องพัฒนาอย่างเร่งด่วนสำหรับคนไทยครูคิดว่าภาษาอังกฤษจำเป็นมากภาษาจีนกลางก็ พอๆกับภาษาอังกฤษแล้วนะ ก็คิดว่าทักษะนี้จำเป็นเพราะให้รู้ไว้ว่านวัตกรรมทั้งหมดเลยเนี่ยมันไม่ได้ใช้ภาษาไทยทั้งหมด แม้ว่ามันจะมี AI แปลภาษาให้เราแต่เรารู้เองย่อมดีกว่า AI เพราะอย่าลืม AI ที่เราใช้อยู่ ANI คือ AI ขั้นหนึ่งเท่านั้น มันยังไปไม่ถึง AI ที่มันจะเก่งพอที่มันจะช่วยเราได้เยอะกว่านี้เพราะฉะนั้นเราใช้ AI แปลภาษาเราก็จะงงดูเคยดูไหมดู คลิปดูพอดแคสต์ที่ AI มันจัดไหม มันก็จะอ่าน ด้วยภาษาที่เราต้องคอยเดาเห็นไหมฮะมันก็ยังมีปัญหาของเขาอยู่นะครับก็ทักษะที่ควรจะต้องมีคือภาษา
แบบ อืม
ไปแล้วนะ ต่อมาทักษะที่3อันนี้เป็นทักษะที่ครูเป็นห่วงที่สุด ถ้าทักษะที่3เนี่ย สำหรับคน Generation Gen X Gen Y เนี่ยจะได้เปรียบ นะครับคือทักษะการทำงานเป็นทีม ทักษะการทำงานเป็นทีมเนี่ยคน Gen ครูมันจะอยู่ด้วยความอดทน มากกว่ามันอดทนที่จะทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมได้มากกว่าแล้วเราทนที่จะรอได้ดีกว่าคนเจนครู มันทำไมอ่ะเพราะทุกอย่างในชีวิตน่ะมันทำให้เราต้องรอ สอบอยากรู้ผล รอ เขาตรวจด้วยมือ แล้วจะดูต้องไปดูที่สถาบันเขา เขาไม่ได้มาประกาศต้องไปไล่ที่บอร์ดที่สถาบันเขานะครับหรือเราเนี่ยนะถ่ายรูปเนี่ยกล้องฟิล์มนะครูจึงถ่ายรูปเป็นกล้องฟิล์มจนกระทั่งถึงปี
ก็ต้องดูเป็นกระดาษ
2540 เลยมั้งเนี่ยยังใช้กล้องฟิล์มอยู่เลยนะฮะ ตอนเรียนจบรับปริญญายังต้องใช้กล้องฟิล์มถ่ายแบบอลังการมาก ถ่ายไป2โหลฟิล์ม2โหลหนึ่งม้วนฟิล์มได้36รูปครูถ่ายไปทั้งหมดน่ะ2โหล24ม้วนฟิล์ม ถามว่าถ่ายไปทำไมขนาดนั้น ถ่ายไปเผื่อเลือกทิ้ง
คนเลือกไม่ได้
เพราะมันเลือกไม่ได้ก็จะไหมมันก็ต้องแชะแชะแชะไปแล้วเราไม่เห็นเลย
ค่ะ
เราจะเห็นเมื่อไหร่ครับอีกหลายวันต่อมาช่างภาพเราต้องไปที่ร้านนะครับเอาไปล้างฟิล์มแล้วอัด แล้วค่อยเอาเล่มที่อัดแล้วมาส่งให้เราเลือกว่าอันไหนเอาอันไหนไม่เอาอันไหนจะอัดเพิ่มอันไหนจะขยายเห็นไหมมันต้องอดทนไหม
ค่ะ
อันนี้คือให้เห็นถึงความอดทนที่มันอดทนจริงๆนะมันไม่ได้แค่นี้นะแค่เอามาดูในชีวิตประจำวันในบ้านจะดูโทรทัศน์นะตอนครูอยู่ประถมโทรทัศน์ไม่มีรีโมทนะ ถ้าอยู่จำได้ว่าอยู่ป.3 ลงไปโทรทัศน์เนี่ยมันเป็นที่เปลี่ยนช่องต้องบิดแป๊ก ช่อง3แป๊กแป๊กช่อง5 2แก๊กไง1แก๊กคือ1ช่องแล้วมันจะมีช่อง3 5 7 9กรุงเทพมันมีครบนะในอดีตในยุคครูเป็นเด็กๆเนี่ยกระบี่มีช่องเดียวช่อง7มีประมาณเนี้ย ช่อง7ช่อง9มีประมาณเนี้ยแต่ที่กรุงเทพมันจะมีแค่4ช่อง3 5 7 9 11นี่มาตอนครูโตแล้วนะ ไทย PBS อะไรพวกนี้มาที่หลังหมดนะคือกลุ่มนี้ เราต้องใช้บิดเอาอะแล้ว เราต้องทนดูอะละครมันจบ1ตอนเราต้องทนดูโฆษณาจนกว่าโฆษณามันจะหมด แล้วละครจบเราต้องรออีกสัปดาห์ค่อยมาดูวันละเรื่องเนี่ยไม่ใช่ 2-3 วันเรื่องนึงมันไม่ใช่อย่างนั้นมันเป็นอะไรที่เราต้องอดทนรอการอดทนรอแบบนี้คือธรรมชาติมาสอนให้เรารอแม้กระทั่งพออยู่สักประมาณมัธยมแล้วโทรทัศน์เริ่มมีรีโมท แต่รีโมทไม่ใช่ว่าครูจะเปลี่ยนเองตามชอบใจคนที่มีอำนาจสูงสุดในบ้านเป็นคนถือรีโมทนั่นคือพ่อ เราจะต้องดูตามใจพ่ออยากดูอะไรต้องอดทนรอจนกว่าพ่อจะเลิกดูแล้วเราค่อยไปได้ดู มันจะเป็นแบบนี้นะครับคือเราต้องอดทนที่จะรอแต่เจเนอเรชันใหม่ ไม่ใช่เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นคนในยุคใหม่เนี่ยคือมีความน่าเป็นห่วงตรงที่ว่าความอดทนต่ำ สมาธิสั้น ไม่ทนดู เราไถ TikTok ลองสิ ใครทำเกิน30วิบางทีโอ้ยเยินเยอะ5วิปัด5วิปัดบางทีไม่ถึง5วิ2วิฉันปัดแล้วไร้สาระอะไรมันทำอะไรมันแล้วก็ปัดทิ้งปัดทิ้งเห็นไหมฮะ ยกเว้นว่าเราดูอันไหนเฮ้ยอันนี้โอเคโอเคขอดูหน่อย เราสนใจอันไหนเราก็จะดูหน่อยเราดูซ้ำมั่งอะไรมั่งแต่หลายอันมากกว่าคือง่ายๆเลย 90% ที่เราปัดทิ้ง เห็นไหมครับเราไม่ได้ใส่ใจที่จะดูมันเราไม่มีความอดทนที่จะดู ดังนั้นการรับรู้ข่าวสารอะไรต่างๆของเรามันจึงรู้แบบหลากหลายวาไรตี้มากแล้วมันไม่รู้เป็นกลุ่มเป็นก้อน มันไม่มีความอดทนที่จะรอคอยนะครับแล้วที่สำคัญคือแต่ละคนจึงมีองค์ความรู้ที่หลากหลายแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเมื่อเวลาทำงานเป็นทีมมันจึงจับกลุ่มกันยาก
อืม
เห็นไหมการจับกลุ่มกันเป็นทีมเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วความคิดมันจะแตกต่างกันอยู่แล้วแล้วการไม่ยอมกันเราก็จะเห็นจากการทำกีฬาสีก็ดีอะไรก็ดีบางทีเรารักกันมากเลยนะเพราะผ่านงานอยู่งานหนึ่งเลิกคบกันไปเลยก็มี ถูกไหมครับอันนี้เป็นเรื่องปกติของคนเจเนอเรชันใหม่ที่มันอยู่กับความที่ไม่อดทนเป็นทักษะที่น่าเป็นห่วงกับยุคดิจิทัลนะครับเพราะฉะนั้น3ทักษะเนี่ยเป็น3ทักษะที่ครูถือว่า ทักษะกลุ่มนี้ จำเป็น นะครับอันนี้ไม่รวมทักษะย่อยๆนะอันนี้เอาหลักๆใน3ทักษะคือสรุปเลยก็คืออะไรบ้างครับเนี่ยทักษะแรกคือทักษะด้านของดิจิทัลนะฮะทักษะที่2มันก็คือทักษะในเรื่องของ
ดิจิตอล ภาษา
ภาษาทักษะที่3คือการทำงานเป็นทีมขอเสริมทักษะพิเศษซึ่งต้องครอบคลุม3ทักษะนี้คือ คำว่าการคิดวิเคราะห์อย่างมีวิจารณญาณ
อืม
ครูเบื่อคำนี้มากเลย บางทีบอกว่าต้องใช้วิจารณญาณ
ในการรับชม
ถามว่าอะไรคือวิจารณญาณ
อืม
ทักษะนี้สำคัญที่สุดซึ่ง วิจารณญาณมันคือคลังความรู้ที่เราต้องเก็บสะสมมากพอที่เราจะวิเคราะห์เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง นะเพราะฉะนั้นทักษะนี้มันอยู่ที่การสั่งสมประสบการณ์ ก็คิดว่าเป็นทักษะเสริมที่ เราจำเป็นต้องมีแต่มันจะมีเอง
ค่ะ
ได้ก็ต้องใช้เวลา ซึ่งอาจจะยังไม่ได้ สามารถทำได้ในระยะเวลา2เดือน3เดือนแต่มันต้องใช้เวลา นานหลายปี
ค่ะ
นะครับก็โดยประมาณนี้ครับ
ค่ะแล้วอาจารย์มีคำแนะนำเรื่องการพัฒนาตัวเองอย่างไรบ้างคะ
การพัฒนาตัวเองก็แน่นอนครับตามทักษะเมื่อสักครู่เลย ตามทักษะเมื่อสักครู่นี้พัฒนายังไงให้มันไปถึงก็คือพัฒนาตามธรรมชาติที่ตัวเราเป็นด้วย บางคนบอกว่า บางคนชอบดิจิตอลเนี่ยมันเป็นกันอยู่แล้วเนอะแต่บางคนมันชอบมากกว่านั้นแค่มันคลั่งไคล้บางคนเล่นเกมนะ
ค่ะ อืม
ยุคนี้ generation นี้เกมเมอร์นี่เป็นเรื่องปกติที่เราเจอกัน นะครับถ้าเราเล่นเกมแล้วเนี่ย เราสักแต่ว่าเล่นเล่นสนุกเล่นเอามันเล่นเอาชนะโดยที่เราไม่เคยสงสัย มันต้องเอ๊ะทำไมภาพมันเคลื่อนไหวอย่างนี้ได้วะ นี่หลังบ้านมันทำไงวะ มันต้องมีตรงนี้ ถ้าหากว่าเรามีตรงนี้ มันจะพัฒนาได้แต่ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆมันก็เท่านั้นนะหรือบางทีเราดูซีรีส์นะถ้าเกิดนักเรียนชายอาจจะติดเกมมากกว่านักเรียนหญิงเนาะแต่นักเรียนหญิงก็เล่นเกมนะแต่โดยส่วนใหญ่นักเรียนหญิงดูซีรีส์เยอะกว่าเล่นเกมเปล่าไม่รู้
น่าจะ
ซีรีส์หรือที่ซีรีส์จีนมันสนุกนะมันทำให้ เราเดาเรื่องได้อะแต่เราก็อยากดู
ค่ะ
ใช่ไหมฮะทำไมเราอยากดูมันบอกไม่ถูกมันดูแล้วมันอยากรู้มีอะไรต่อไป อะไรอย่างเงี้ยนะครับลักษณะแบบนี้ถ้าเราดูจนจบดูจนจบแล้วเราก็ดูเรื่องใหม่จนจบดูเรื่องใหม่จนจบมันก็คือจบไป แต่ถ้าเกิดเราดูเรื่องใหม่จนจบแล้วเราจับพล็อตได้เอ๊ะทำไมพล็อตเป็นอย่างนี้น่าเบื่อจังเลยเรา create พล็อตของเราเอง เราสามารถจะสร้างพล็อตของเราเองอะไรเองอย่างนี้ครับมันก็คือเป็นทักษะที่เราเกินกว่าสิ่งที่เรามีคือเราต้องรู้ในสิ่งที่อยู่กับมันนะอยู่กับมันแล้วตั้งคำถามกับมัน
อืม
ตั้งคำถามกับมันว่ามันทำให้เราอยู่กับมันจนกระทั่ง เราเชื่องไปกับระบบของมัน โดยที่เราไม่เคยตั้งคำถามเลยว่าแล้วระบบนี้มันทำไมถึงทำให้เราติดอยู่กับมันได้
อืม
มันต้องฝึกตั้งคำถามกับมัน อันนี้ครับมันถึงจะทำให้เราพัฒนา เราจะไม่พัฒนาเลยถ้าเราไปกับมันไปเรื่อยๆ iPhone ออกอะไรมาเราก็ซื้อใหม่
อืม
ใช่ไหมฮะแต่เราไม่เคยตั้งคำถามเลยว่าแล้วตอนนี้
ค่ะ
iPhone อันที่แล้วมาทำอะไรได้บ้างวะ ถ้าเราตอนนี้เราอยู่ประมาณนี้เราใช้ option ประมาณนี้แอปพลิเคชันเราใช้ประมาณนี้เฮ้ยเวอร์ชันนั้นเกินไปเปล่าวะเราจะเริ่มคิดแล้วเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่จำเป็นต้องไปใช้ตรงนั้นแต่เราใช้ เครื่องมือตัวนี้พัฒนางานของเราตรงนี้ได้
อืมค่ะ
มันจะทำให้เรา เรียนรู้ในเรื่องของการพัฒนาตัวเราให้อยู่กับ สิ่งที่แปลกใหม่ ที่มันเปลี่ยนเร็วกับยุคปัจจุบันได้ดีขึ้น
ค่ะ แล้วในยุคที่ตลาดเนี่ยเปลี่ยนแปลงเร็วมากเราควรเตรียมตัวยังไงเพื่อไม่ให้ตกงานหรือได้รายได้ลดลงค่ะ
ดีมากเลยเนอะตลาดเปลี่ยนแปลงนะ ตลาดเปลี่ยนเร็ว เร็วจริงๆนะครับแต่สังเกตไหมครับตลาดที่มันเปลี่ยนเร็วเนี่ยทุกวันนี้มันอยู่ที่ไหนอะ มันอยู่ในแพลตฟอร์มใช่ไหมแพลตฟอร์มที่ว่านี่ก็คือมันเป็นตลาดดิจิตอล อย่างนี้นะ คนเนี่ย มันอยู่สองโลกแล้วใน generation นี้ เราเป็นประชากรประเทศไทย ทำไมเราเรียกว่าเราเป็นพลเมืองไทย เพราะเราอยู่ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญไทย ถูกไหม ทีนี้เราเล่น IG เราผิดกฎ IG ได้ไหม ถ้าผิดกฎ IG มากๆมันก็บล็อก
ค่ะ
แสดงว่ากฎ IG มันคือเหมือนรัฐธรรมนูญ IG ไหม เราจึงเป็นประชากรหรือเป็นพลเมือง IG ด้วย
อืม
จริงไหม
จริง
เฟซเรายังเล่นอยู่แต่ไม่ค่อยเล่นมาก นะแต่เรา Messenger เราก็ต้องรักษากฎกติกาของเฟซนั่นคือเรามีรัฐธรรมนูญ Facebook เราจึงเป็นพลเมือง Facebook ด้วย เราเล่น TikTok โอ้โหนี่กฎเยอะหน่อยนะแล้วกฎบ้าบอคอแตกมากเปลี่ยนแปลงเร็วมากการเล่น TikTok เนี่ยเดี๋ยวมันก็ให้ปล่อยเพลงนี้ได้เดี๋ยวมันก็บอกว่าเพลงนี้ใช้ไม่ได้อีกละมันก็ดูดเสียงเรานะบางทีเราทำมาอาจอยู่ๆปลิว <laughs> อย่างนี้นะครับ จนมันทำให้เราต้องแบบตามกฎมันเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
มันก็มีรัฐธรรมนูญของมันเหมือนกันแต่ว่าน่าจะโดนรัฐประหารบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยเหมือนกับปลิวบ่อยเหลือเกินนะครับลักษณะแบบนี้เท่ากับว่าเราจึงมีความเป็นตัวตนสองโลกโลกของความเป็นจริงก็คือเราเป็นประชากรไทย อยู่ภายใต้กฎหมายไทย ใช่ไหม
ค่ะ
กับอีกอันหนึ่งคือเราอยู่ภายใต้ โลกของการเป็นประชากรดิจิทัล เราเป็น digital citizen ด้วยอ่ะ โอ้แล้วไงอ่ะเราก็ต้องอยู่ภายใต้แพลตฟอร์มอ่ะแพลตฟอร์มมันเหมือนประเทศอ่ะ
อืม ค่ะ
ซึ่งมันต้องมีรัฐธรรมนูญของมันเห็นไหมเราต้องรักษากฎกติกาของมัน ทีเนี้ยครับ การตลาดเนี่ยมันจึงอยู่สองส่วนสองโลกเลยอ่ะ การตลาดโลกจริงๆมันก็ยังอยู่แบบเดิมๆของมันซึ่งมันก็ตรงไปตรงมาเนอะ จับแพะชนแกะยังไงมันก็ยังเห็นน่ะแต่ในวงการตลาดที่มันเป็นตลาดดิจิทัลที่มันผันผวนรวดเร็วมากตามแพลตฟอร์ม เพราะฉะนั้นถามว่าจะทำยังไงให้เราไม่ตกเทรนด์นะ เห็นไหมหนึ่งเราต้องตามเทรนด์ของแต่ละเจ้าของแพลตฟอร์มได้ทัน สองเลยเนี่ยเราต้องเข้าใจธรรมชาติว่าคนที่มันอยู่ในแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ย เขาอยู่ในเทรนด์ ของการเสพอะไรที่ทำให้เขาอยู่กับมัน
อืม
ธุรกิจมันจะเกิดจากตรงนั้นน่ะจากการที่เราเห็นอ๋อเขาใช้ตรงนี้เยอะเหรอโอเคงั้นเราจับตรงนี้ดีกว่า มันจะมาเป็นธุรกิจแต่เราต้องแบบมองให้ออกว่าเฮ้ยเราจะล้อไปกับมันสนุกไปกับมันวันวันหนึ่งพอหมดวันแล้วเราก็รอวันใหม่แล้วเราก็มาตื่นเต้นกับมันอีก มันไม่ใช่ละแต่เราต้องมองให้มันเห็นเป็นโอกาสว่าจะจับยังไงให้มันเกิดธุรกิจตรงนั้น
อืม
แล้วเทรนด์มันจะเปลี่ยนเร็วเพราะว่าดิจิทัลมันไม่มีอะไรตายตัวเลยมันพลิกเร็วมาก ถูกไหมครับอินฟลูเอนเซอร์จึงกลายเป็นอาชีพใหม่ที่มันเติบโตมันบูม
บูมแบบ
generation ครูเป็นเด็กๆนี่นะดารานะเราอยากจะใช้สบู่อะไรเราต้องดูดาราที่เราชอบมาอาบน้ำโชว์ในโทรทัศน์ก่อน เดี๋ยวนี้ใครก็ได้ เห็นไหมฮะใครก็ได้จะมาเป็นพรีเซนเตอร์เป็นอินฟลูเอนเซอร์มัน
ใช่
ใช่ไหมขายน้ำพริกอะไรเต็มไปหมดเลย นางงามขายน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ซื้อตามเทรนด์นางงามบางทีใครก็ไม่รู้เยป้งเยป้าดูพูดหยาบๆเราก็ตาม ขายนั่นขายนี้เราก็ซื้อเหมือนกันเห็นไหมฮะนี่ลักษณะแบบนี้มันกลายไปเป็นเทรนด์ธุรกิจยุคใหม่ที่มันผันผวนรุนแรงการตลาดแบบนี้เป็นการตลาดที่ทำให้เราจำเป็นต้องตาม กฎเกณฑ์กติกาของโลกทั้งสองใบ balance มันให้ดีๆ
อืม
แล้วเราจะไม่ตกเทรนด์
ค่ะ ก่อนจะจบรายการเนี่ยอยากจะให้อาจารย์เนี่ยค่ะ ฝากคำแนะนำแล้วก็แรงบันดาลใจให้ผู้ฟังหน่อยค่ะ
คำแนะนำสำหรับงานที่ดีก็คือต้องเป็นงานที่ 1 ตอบโจทย์ในเรื่องของ ความถูกต้อง ถูกต้องกับตัวเราถูกจริตกับตัวเรา
ค่ะ
2 ถูกต้องตามเศรษฐกิจที่ตอบโจทย์ชีวิตเรา นะครับอันนี้สิ่งที่ต้องฝากไว้ คำว่างานที่ดีไม่จำเป็นจะต้องเป็นงานที่มีภาพลักษณ์ดีสำหรับสังคมทั่วไป แต่ถ้ามันดีสำหรับเรานั่นคืองานที่ดี ถ้าถามว่าแรงบันดาลใจอะไรยังไง สำหรับครูเนี่ยแรงบันดาลใจมีสิ่งเดียวก็คือ สำหรับครูนะอันนี้เอาตัวเองเป็นเกณฑ์แล้วกันเนอะ
ค่ะ
แรงบันดาลใจของครูเนี่ยก็คือว่าครูก็อยากจะมีชีวิตที่มันมีความสุขในแต่ละวัน นะครับเพราะฉะนั้นแรงบันดาลใจของครูคือครูเอาความสุขที่แต่ละคนไม่เหมือนกันน่ะ สำหรับครูคือความสุขของครูคือการ อยู่บ้านการได้ทำงานในบ้านที่มีความสุขนั่งทำงานอ่านหนังสือแล้วก็ทำงานไป แรงบันดาลใจของครูมันก็เลยเป็นอะไรที่อยู่กับบ้าน ทีนี้ให้เราดูว่าเรา อยู่กับอะไรและมีความสุขที่สุด เอาสิ่งนั้นเป็นแรงบันดาลใจ สิ่งนั้นแหละเปรียบเหมือนศาสนาของคนยุคโบราณ
ค่ะ
คนโบราณเขาไม่มีอะไรเพราะเอาศาสนาเป็นตัวยึด ปัจจุบันคนที่มีความสุขอยู่กับเกมก็ใช้เกมเป็นศาสนา เอาศาสนา คนโบราณใช้ศาสนาเป็นตัวตั้งใช่ไหม
ค่ะ
คน generation ใหม่ใช้เกมเป็นตัวตั้งแล้วยึดเกม คนบางคนมีความสุขกับการเรียนหนังสืออยากจะเป็นหมอก็เอาแบบเรียนเอาหนังสือเอาติวกวดวิชาเป็น
ตัวตั้ง
ตัวตั้ง เพราะฉะนั้นแรงบันดาลใจของแต่ละคน มันจึงไม่เหมือนกันหาให้เจอแล้วเอาแรงบันดาลใจนั้นเป็นตัวตั้งแล้วเราก็ไปตามแรงบันดาลใจของเรา และแรงบันดาลใจจะเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยไม่เคยตายตัว โอเคครับ
ค่ะก็นี่และนี่ก็เป็นแนวทางดีๆของเราในวันนี้นะคะขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะและก็
ยินดีครับ
ขอบคุณผู้ฟังที่ฟังจนจบนะคะอย่าลืมติดตามตอนต่อไปของ KPAOS Talk สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ